มาครับนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาทำตะกร้อวิ่งกันครับ ทำเองครับ ซื้อเข้ามาเป็นแบบตะกร้อเปล่าครับนี่ ลูกละบาทครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตะกร้อวิ่งแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ อันดับแรกเราไปซื้อดอกรีเวทมาครับ นี่ครับ ประมาณ 3 มิลครับ ความใหญ่ประมาณ 3 มิล ความยาวก็ประมาณครึ่งเซนครับ นี่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็คัตเติ้ลบัดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกก็เอาสำลีออกก่อนครับ ตัดออกเลยครับ เอาดอกรีเวทใส่ฝั่งนี้ครับ ไฟแช็กลนเลยครับ นี่ครับ มันจะบานครับ นี่เราเอาคางไฟแช็กกดเอา นี่ครับ มันจะได้ประมาณนี้ครับ แบบนี้ครับ คมๆ แบบนี้ แล้วก็รูดขึ้นมาครับ เนี่ย อยู่แล้วครับ ข้างหนึ่งครับ ข้างหนึ่งอยู่แล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งครับ เอาสำลีออกครับ นี่ครับ ตะกร้อเปล่าใส่เลยครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ แล้วก็ดอกรีเวทใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราตัดเผื่อไว้ประมาณ กรรไกรตัดเผื่อไว้ประมาณสัก 2 มิลนะครับ 2 มิล ก็ประมาณแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเวลานั้นเราบีบแล้วเราค่อยไฟแช็กลนครับ แล้วมันจะเนียนครับ เวลาเราจะเอาไฟแช็กลนอีกฝั่งหนึ่งครับ บีบก่อนครับ ลนครับ นี่ ไฟแช็กลน ลนได้ที่แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ คางไฟแช็กครับ กดไว้ให้มันบานครับ นี่ มันจะบานประมาณนี้ครับ ปล่อยครับทีนี้ เรียบร้อยครับ ทำง่ายๆ ใช้เองครับ ซื้อเขาลูก 15 บาท อันนี้เราซื้อลูกละบาทมาทำ นี่ ซื้อลูกละบาท ลูกเปล่า ลูกละบาทมาทำครับ นี่ครับ ทำไว้ไปเลยครับทีนี้ ไม้ไหนรกๆ ไม่ต้องเสียดายเลยครับ ทำไว้เลยครับ ลองทำดูครับ ทำง่ายๆ ราคาประหยัด